ดูบริเวณด้านหน้ารูปเหมือนนะครับของหลวงปู่โตองค์ใหญ่นะครับ นะรูปเหมือนหลวงปู่โตองค์ใหญ่ ที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ในช่วงเวลา 5:45 นาที ดูรอบๆนะครับ ก็จะมีเรือข้ามฟากนะครับบริการนะครับวันนี้เรือข้ามฟากบริการฟรีนะครับ